พระสุตตันตปิฎกเล่มสิบ สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สลายตนะสังยุต ปรมัสสาสัปปัตตสูตร ว่าด้วยผู้ถึงความโล่งใจอย่างยิ่ง วงเล็บห้าร้อยสอง ดูกร ท่านสารีบุตร ที่เรียกว่าถึงความโล่งใจอย่างยิ่ง ถึงความโล่งใจอย่างยิ่ง ดังนี้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล จึงจะชื่อว่าถึงความโล่งใจอย่างยิ่ง พระสารีบุตร ดูกรผู้มีอายุ เมื่อไรภิกษุรู้ความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่ง ผัสสายตนะหก ตามความเป็นจริงแล้ว เป็นผู้หลุดพ้น เพราะไม่ถือมั่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล จึงจะถือว่าถึงความโล่งใจอย่างยิ่ง ชัมพุขาทกะ ดูกรท่านผู้มีอายุ ก็มัคคามีอยู่หรือ ปฏิปทามีอยู่หรือ เพื่อกระทำความโล่งใจอย่างยิ่งนั้นให้แจ้ง พระสารีบุตร มีอยู่ ผู้มีอายุ ชัมพุขาทกะ ดูกรท่านผู้มีอายุ ก็มัคคาเป็นไฉน ปฏิปทาเป็นไฉน เพื่อกระทำความโล่งใจอย่างยิ่งนั้นให้แจ้ง พระสารีบุตร ดูกรผู้มีอายุ อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ เพียรชอบ ตั้งสติชอบ ตั้งใจชอบ นี้แลเป็นมัคคา เป็นปฏิปทา เพื่อกระทำความโล่งใจอย่างยิ่งนั้นให้แจ้ง ชัมพุขาทกะ ดูกรท่านผู้มีอายุ มัคคาดีนัก ปฏิปทาดีนัก เพื่อกระทำความโล่งใจอย่างยิ่งนั้นให้แจ้ง และเพียงพอเพื่อความไม่ประมาท นะ ท่านสารีบุตร